ติดกันบ่
บ่ ดี
มีหลัง
ว่านแน่นเลย มีแต่ว่านแน่นๆเลยครับ
บ้าน
ว่านอะไรบ้างครับเนี่ย
หาอยู่แบบใส่หา
ว่านมงคลนะครับว่านมหาเสน่ห์ ว่านโชคลาภว่าน เกี่ยวโชคลาภโชคทรัพย์ นะครับ ว่านพูดอะไรใครก็ เชื่อพูดอะไรก็สำเร็จเป็นว่าน เป็นสีผึ้งวาจาสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ สีผึ้งปะเก็ด อันนี้เป็น ข้อนี้เป็น
ตัวนี้
สีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับ
ก็
อันนี้
นิยม
เป็นกานิยม นะครับ นี่สุดยอดกลิ่นหอมกลิ่นจะแตกต่างกันครับแต่ละหม้อ แล้วว่านก็จะแตกต่างกันออกไป นะครับแต่ตัวนี้ส่วนผสมเยอะกว่า ตัวนี้จะเน้นเสน่ห์ล้วนๆนะครับของบรมครูปู่ฤาษีโสรส หรือ อาจารย์คัมภีร์ลูกพระเวทนะครับ สุดยอดเจ๋ว